โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ อะโกเทนะชิเนโกทัง อะสาธุงสาธุนาชิเนติอิ ณ บัดนี้ อาตมภาพ จักได้แสดงพระธรรมเทศนา ว่าด้วยกรรมกถา พรรณนาเนื้อความเกี่ยวกับเรื่องของกรรม ตอนนี้ให้ญาติโยมทั้งหลายอยู่ในอิริยาบถที่สบายสบายได้นะ จากพระคาถาที่อาตมภาพได้ยกขึ้นมาเป็นนิเขปบทเบื้องต้นว่า บุคคลพึงชนะ ความโกรธด้วยความไม่โกรธ พึงชนะคนไม่ดี ด้วยความดีนะคาถาท่านยังว่าต่ออีกพึงชนะคนตระหนี่ ด้วยการให้ พึงชนะ คนเหลวไหล ด้วยความจริงจังอย่างนี้ในพระคาถาท่านว่ายาวอย่างนี้ ในสมัยอดีต สมัยพุทธกาล ก็มีเจ้าหญิง องค์หนึ่ง มีพระนามว่าพระนางโรหินี พระนางโรหินีนี้เป็นพระญาติ ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคือเป็นน้องสาว ของ พระอนุรุทธะเถระ พระอนุรุทธเนี่ยก็เป็นลูกพี่ลูกน้องของพระพุทธเจ้า เกิดอยู่ในกรุงกบิลพัส นางนั้นมีรูปโฉมที่งดงาม เมื่อคราวที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงออกผนวด พระอนุรุทธะซึ่งเป็นญาติก็ออกบวชตามแล้วก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์แล้ว ถึงคราวที่พระเถระนั้นจะเดินทางมาเยี่ยมครอบครัว นะพระบางรูปในวัดนี้ก็เหมือนกัน ออกบวชนานแล้วหาโอกาสที่จะกลับไปเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่เยี่ยมญาตินั้นไม่มี พระเถระท่านก็นึกถึงว่า พอมาถึงที่กรุงกบิลพัส ญาติญาติก็มาเฝ้า เต็มไปหมดเหมือนญาติพี่น้องเหมือนโยมที่มาวันนี้แหละเต็มไปหมดเลยแต่มองหาน้องสาวแสนสวยไม่เจอ ก็ทราบข่าวว่า น้องสาวแสนสวยพระนางโรหินีนั้น นางป่วย เป็นโรคประหลาด พุพองนะ มีน้ำเหลืองน้ำหนองไหลออกมาจากร่างกายแล้วก็คันอยู่ตลอดเวลา นางเป็นคนรักสวยรักงาม ไม่กล้าที่จะมานะเผชิญหน้าต่อประชาชีทั้งหลาย กลัวคนนั้นจะทักว่าเป็นอะไรเหรออย่างนั้นอย่างนี้เพราะเคยเป็นคนสวยมาก่อน พระอนุรุทธะเถระ ท่านก็เลยให้คนไปตามมาจนได้ เมื่อมาถึงแล้ว นะก็ถามสารทุกข์สุขดิบกัน แล้วพระเถระก็เลยแนะนำว่าเป็นโรคอะไรว่างั้นก็ตอบว่าหมอมาดูแล้วหาสาเหตุไม่ได้รักษายังไงก็ไม่หาย พระอนุรุทธะก็ได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่บรรลุแล้วบรรลุ ธรรมขั้นประเสริฐก็ระลึก ย้อนดู นะก็คงจะรู้สาเหตุ ก็เลยบอกอุบายในการแก้ไข เนี่ยพวกเราทั้งหลาย บางคนอยากจะเป็นคนสวยเพราะแต่เดิมนั้นเคยสวย แล้วต่อมามันไม่สวย นะอาจจะเกิดด้วยป่วยไม่สบายหรือด้วยนะอายุมากแล้วทำยังไงจะให้ ทุกคนนั้นมองเราสวย ก็ลองฟัง นะนิทานเรื่องนี้ที่เป็นนิทานในอดีตกาลของนะสมัยพุทธกาลดู พระอนุรุทธะก็เลยแนะนำว่าน้องหญิง ต่อจากนี้ไปขอให้น้องหญิงนั้นนะชำระใจด้วยการถวายทาน สร้างศาลา สำหรับเป็นโรงฉัน นิมนต์พระภิกษุ สามเณรสมณะนั้น มาฉันภัตตาหารที่บ้านเถอะน้องหญิงแล้วอาการป่วยของน้องหญิงนั้นจะดีขึ้น นางคิดได้อย่างนั้นก็เลยไปขายเครื่องประดับซึ่งมีเยอะแยะมากมาย บางคนเนี่ย นะ มีคอลเลกชันใหม่ ก็ อดใจไม่ได้นะเดี๋ยวก็ถอยแล้วเอาแว่นตาใหม่ตุ่มหูใหม่รองเท้าใหม่ นางโรหินีนางก็เป็นเหมือนกัน นะเพราะว่ากิเลสนั้น แจกมาเท่ากันทุกคน นะไม่ว่าผู้หญิงไม่ว่าผู้ชายนะผู้ชายนั้นไม่ได้ถอยเครื่องประดับ แต่อาจจะถอยพระเครื่องถอยต้นไม้ถอยไก่ชนนะมีหลายอย่างที่แต่ละคนชื่นชอบ นะอย่างนี้บางคนก็ ถอยสแตมอย่างนี้นะครับแล้วแต่ ทีนี้ พระนางโรหินีนางเลยสละความยึดติดกับของที่สะสมคือเครื่องประดับ ขายได้เงินมาเป็นจำนวนมากนางก็เอามาสร้างเป็นศาลาปฏิบัติธรรม ไว้ในเรียกว่า ในราชมณเฑียรหรือในวังของนางนี่แหละ แล้วก็ในขณะที่ช่างเขากำลังสร้างยังไม่เสร็จนั้น นางก็มาดูทุกวันแล้วก็อดใจไม่ได้ ช่วยเขาเก็บของที่มันเก็บไม่เรียบร้อยช่วยเขาเช็ดเขาปัดเขากวาด ทำอย่างนี้เพียงไม่นานอาการของนางที่เคยคันก็หายคัน อาการที่เป็นแผลผุพองก็แห้งลง เป็นอัศจรรย์เลยโยมเพราะฉะนั้น บางคนเนี่ย เป็นโรคประหลาดบางคน บอกว่าชีวิตช่วงนี้ไม่ดีเลยพระคุณเจ้ามีแต่เรื่องราวไม่ดีถาโถมเข้ามาผีซ้ำด้ำพลอยขอเชิญเลยที่วัดศรีรัตนธรรมาราม มาได้ทั้งทำทาน แล้วก็อาจจะได้บำเพ็ญประโยชน์หลายอย่างเห็นข้าวของที่มันไม่เรียบร้อยก็ช่วยกันเก็บ บางคนช่วยกันเก็บเก้าอี้ บางคน นะไปถามหาอุปกรณ์ล้างห้องน้ำ ห้องน้ำตรงนี้นะมีคนใช้ ห้องหนึ่งอาจจะมีคนใช้เป็น10ล้างห้องน้ำห้องเดียวมีอานิสงส์คูณ10โยม นี่นางโรหินีนางก็ทำเช่นนั้น การที่ทำในงานที่คนอื่นเขารังเกียจงานสกปรกงานชั้นต่ำ กลับทำให้ชีวิตของเรานั้นสูงขึ้นเหมือนกับเรานั้นต่ำเตี้ยติดดินโยม มันจะตกต่ำไปกว่านี้ไม่ได้อีกแล้วต่อไปเป็นขาขึ้นแน่นอน นางโรหินีก็เช่นเดียวกัน และแล้วศาลาปฏิบัติธรรมของนางก็เสร็จสำเร็จเรียบร้อย ก็เลยอาราธนานิมนต์ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพร้อมด้วยภิกษุเป็นจำนวนมากมาฉันภัตตาหาร ที่โรงฉันนี้ เมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จมาถึง ก็มองหาเจ้าภาพไม่เจอเพราะว่าเจ้าภาพยังไม่หายดี อายพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็ให้คนไปตามมา เมื่อตามมาแล้วพระพุทธเจ้าก็ทรงโปรดหมายถึงว่าให้กำลังใจว่าเดี๋ยวก็หาย สิ่งที่เกิดขึ้นนี้เป็นเพียงเศษกรรม กรรมในอดีตของนางเป็นเช่นไรพระพุทธเจ้าก็เลยเล่าให้ฟังว่า กาลครั้งหนึ่งในสมัยที่พระเจ้ากรุงพาราณสีครองราชย์ นางโรหินีนั้นได้เกิดเป็นพระอัครมเหสี เป็นชายาหมายเลขหนึ่งเลย แล้วก็เกิดอารมณ์ที่เรียกว่าเปรียบเทียบเปรียบเปรย พระราชาเจ้ากรุงพาราณสีนั้น เกิดพึงพอใจนางสนมนางรำคนหนึ่ง นางคนนั้นฟ้อนสวยรำสวยเอาอกเอาใจดี อัครมเหสีก็อิจฉา แล้วก็เรียกตัวนางสนมนั้นมา ให้คนเนี่ย เอาผงเต่าร้างโยม รู้จักเต่าร้างไหมต้นมันคล้ายๆกับต้นหมากนี่แหละ ลูกมันห้อยเป็นพวงยาวเป็นเหมือนลูกประคำเป็นเหมือนสายสร้อยเลยห้อยเป็นพวงระยะนะไปถูกไม่ได้นะมันคัน เอาผงเต่าร้างเนี่ยโรยใส่ตัวนาง นางสนมนั้นก็คันจากคนสวยๆก็พุพอง นอกนั้นยังไม่พอเอาไปโรยใส่ในห้องนอนอีกที่นอนนั้นคันไปหมด ตายจากชาตินั้นไปพระอัครมเหสีก็ต้องไปลงนรกชดใช้กรรมก่อน ไม่เว้นใครแต่ละคน ต่อให้มียศถาบรรดาศักดิ์ใหญ่โตเพียงไหนแต่ถ้าหากว่าเกิดการเปรียบเทียบ เนี่ยเขาเรียกว่ามานะ ว่าคนนี้สวยกว่าคนนั้นคนนั้นสวยกว่าคนนี้แล้วโดยเฉพาะเปรียบเทียบกับคนใกล้ชิด นะมาในวัดเนี่ยอ๋อคนนั้นก็ใส่ชุดไทยเหมือนกับเราเอ้าก็ผ้าไหมนี่เอ้าเปรียบเทียบเพื่อนที่อายุใกล้เคียงกันรุ่นเดียวกัน แล้วก็เกิดความหมั่นไส้ไม่พอใจแล้วก็ไม่สามารถควบคุมจิตใจได้เพราะว่าไม่ได้ฝึกใจมา ก่อกรรมทำเวรไป แต่พวกเราโชคดีเป็นลูกศิษย์ของพระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังได้ฝึกใจมาแล้ว ทำสมาธิมาแล้ว เพราะฉะนั้นก็จะมองเห็นใจตัวเองว่าเกิดกระดิก เปรียบเทียบ เพราะคนไหนมีสมาธิเนี่ย จะคุ้นเคยกับใจที่สงบเรียกว่าใจที่สะอาดมีความสุข พอใจมันตื่นเต้นเห็นคนนั้นสวยกว่าปุ๊บใจมันจะเต้นตึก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 ก็รู้ตัวเลยว่าอ้าวอ้าวอ้าวกิเลสทำงานแล้ว หยุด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 พอพอพอไม่เดินต่อว่างั้น ก็เลยระงับได้เพราะฉะนั้นคนไหนมีสมาธิก็จะเป็นคนมีเมตตามีเหตุมีผลและมีความรับผิดชอบพระพุทธ หลวงพ่อพระอาจารย์หลวงพ่อท่านก็บอกไว้อย่างนี้ แล้วเราก็เห็นจริงตาม ทีนี้นางโรหินีนางได้ฟังสาเหตุของการที่นางนั้น ได้ทำกรรมมาในอดีตเราก็ไม่รู้ว่าเราเคยทำกรรมอะไรมา แต่เราควรชนะกรรมที่ไม่ดีเหมือนกับพระคาถาที่ว่า นะอโกเทนะ ชิเนโกทังพึงชนะความไม่โกรธ นะพึงชนะความโกรธด้วยความไม่โกรธ นะถ้าหากว่าเราโกรธเราไม่พอใจเราก็พึงข่มจิตของเราเอาไว้ แล้วก็หยุดเอาไว้ ชนะความไม่ดีด้วยความดี ชนะความตระหนี่ด้วยการให้แล้วชนะคนที่เหลวไหลพูดไม่จริงด้วยความจริงจัง อย่างนี้แหละ พระนางโรหินีนั้นนางก็ได้ คลายจากความสงสัยว่าเอ๊ะทำไมเราเป็นอย่างนี้ทำไมเราโชคร้ายอย่างนั้นอย่างนี้เวลาคนป่วยเป็นอย่างนี้จริงๆนะโยมนะ ก็คิดว่าทำไมเราโชคร้ายทำไมเขาถึงทำกับเราอย่างนี้คำว่าทำไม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 นั้น มันเกิดจากความไม่รู้ แต่ถ้ารู้สาเหตุแล้วมันก็อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เองก็เลยคลายจากความสงสัย ความรู้ก็เข้ามาแทนเพราะฉะนั้นความรู้จึงทำให้ใจของเรานั้นสะอาดเป็นบุญที่สุดเพราะฉะนั้นวันนี้ญาติโยมทั้งหลายได้มาฟังธรรมได้มาเพิ่มพูนความรู้ ก็เลยทำให้จิตใจนั้นสะอาดเป็นบุญมากที่สุดนะ เทศนาวสาเนในการเป็นที่สุดลงแห่งพระธรรมเทศนาขอบุญกุศลใดๆที่ญาติโยมทั้งหลายได้หมั่นสะสมมาจงเป็นพลวะปัจจัยส่งเสริมให้ญาติโยมทั้งหลายนั้นเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติจงทุกประการดังได้แสดงธรรมมาก็เห็นสมควรแก่เวลาก็ขอสมมุติยุติลงคงไว้ แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประกาศฉนี้
สาธุ